ไม่ต้องแบ่งกันครับไม่ต้องแยกแบ่งกัน โอ้ my god นี่เห็นไหมเขาร่วงหมดแล้วเนี่ยวางกันไปเนี่ยโต๊ะ อย่าแย่งนะ เราก็ร้ายนะ เราก็ร้าย อย่าแย่งกันที่โอ้โหลูกสามตาปวดแบ่งกันกินครับแบ่งกันกิน นี่มาตั้งวันนี้สิกินวันนี้สิ โอ้ยลูกสามตายแล้วปวดหัวปวดหัว สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับผมดรชาลอและก็ นี้น้องปลื้มคนนี้น้องปราบคนหลังเจ้าดินและคนโตน้องปรัดไปไหนก็ไม่รู้ เราครอบครัวตัวรอวันนี้ เราหนีโควิด นะครับครอบครัวหนีโควิดตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วก่อนระบาดนะฮะ มาอยู่ที่ โป่งตะแบกเพชรบูรณ์นะครับเอาครอบครัวมาแล้วประมาณกับ2 สัปดาห์ เพราะ เราก็มีข้อมูลว่าสถานการณ์จะมีการแพร่ระบาดคราวนี้หนัก ก็เลยเอาลูกเต้านะฮะหนีมาก่อน ครับพอเราเสร็จภารกิจ เราก็ตามมานะฮะเพื่อ นะ นี่แต่ว่าลูกชายหัวลุ่มๆนะ ว่าไงฮะ ฟ้าฝนจะตกแล้วครับฝนจะตกแล้ว นะครับ ไม่มีอะไรครับก็ให้ทุกคนปลอดภัยนะครับท่านใดที่อยู่กรุงเทพหรืออยู่ต่างจังหวัดยังไงก็ดูแลเรื่องของสุขภาพด้วยใช่ไหมครับ ดูแลสุขภาพด้วยเพราะว่าช่วงนี้ โควิดมันร้าย นะปื้ม นะ คนนี้คนกลางนะฮะ อันนี้คนเล็ก คนโต นู่นอยู่ข้างในครับนั่นนะเดินใส่เสื้อสีเขียวนั่นแหละ อ้าว นะครับ น้องไม่สบาย
บอดอกอะ
ฝนจะตกแล้วครับเดี๋ยวเราเก็บขนมใส่รองเท้าเราเดี๋ยวจะขึ้นบ้านนะครับ เพราะว่า นะฮะ บรรยากาศเนี่ยเอามาแล้วมานี่มาแล้ว
เมื่อกี้หนูไปตัดทุเรียนมา
ตักทุเรียนหรือกินทุเรียน
ไม่ใช่หนูไปตัดมะม่วงมา
อ๋อแต่มะม่วงมาเป็นไงอ่ะ
เมื่อกี้ใช้มีดตัด
ไม่ต้องแบ่งกันครับไม่ต้องแยกแบ่งกัน โอ้ my god นี่เห็นไหมเขาร่วงหมดแล้วเนี่ยวางกันไปเนี่ยโต๊ะ อย่าแย่งกันสิทำไมปราบเราก็ร้ายนะ เราก็ร้ายนะ นะเราก็ร้าย อย่าแย่งกันที่โอ้โหลูกสามตายปวดหัว แบ่งกันกินครับแบ่งกันกิน นี่มาตั้งวันนี้สิกินวันนี้สิ โอ้ยลูกสามตายแล้วปวดหัวปวดหัว เดี๋ยวเนี่ยวางบนโต๊ะเลยลูกปัดน้องปัดวางบนโต๊ะเลยขนมวางบนโต๊ะเลย เขาจะน้องจะเอาถุง น้องอย่าถือถุงครับ น้องจะถือถุงให้น้องถือถุงได้ไหม
ทำไมจะอีกโล ทำไมจะอีกโล
ให้น้องถือถุงได้ไหมอุ้ยฝาแลบแล้ว หนีดีกว่าเว้ย เร็ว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 ขึ้นมาเร็ว ฝาแลบแล้ว
มันเล่นอะไรนะโทรศัพท์เนี่ยฮะ
เร็ว เร็ว
เร็วๆแล้วเบื่อพ่อ
ฝาแลบแล้ว โอ้ยฝาแลบแล้ว ออกเจ้าของน้ำใจ ฝาแลบแล้ว เฮ้ยเป็นไงหนีกันกระเจิงเลย ใช่ฝนตกด้วยไง
บนตกดังดัง
เป็นไงอ่ะอย่าแย่งกันนะอันนั้นแย่งอยู่นะเอาแย่งกันอีกแล้วแย่งกันนี่
น้องเด่น
นี่ขนมใครเนี่ย
ยาย
นี่อันนี้ขนมใครเนี่ย
เดี๋ยวของใคร
เอา
ของใคร
นี่มันของพี่ปัดหรือของใครเนี่ยขนมเนี้ย แล้วไปแย่งเขาได้ยังไงเงี้ย
บอกยายก่อน
เดี๋ยว ขนมใครขนมใครเดี๋ยวก่อน
เมื่อกี้หนูไปซื้อมา
เดี๋ยวยาย เดี๋ยวแม่เอามาแม่ไปซื้อน่ะโอ้ย
อ๋อขนมพี่ปัด
ของใคร
ของพี่ปราบขนมพี่ปราบ แล้วดินไปแย่งกันได้ยังไงเอานี่อันนี้ไปเอา
หนูเอาไป
อย่าไปแย่งกันอย่างนี้สิแบ่งกันกินสิพี่น้อง
ของน้องนี่
โอ้ ยปวดหัวจังเลย
เอาวางลูกวางวางวาง
เอาวางวางวาง
วางไว้ลูกวางไว้
เอาวางมือพ่อมา
ด็อกเตอร์กินข้าวด็อกเตอร์ฝนจะตก
ครับครับครับ ตัวเขาอุ่นๆหน่อยนะ
ตัวลุ่ม
ร้อนเลยเหรอ
นี่นะแม่นั่งเนี่ย
ขออนุญาตกินข้าวก่อนปวดหัว